สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำแพนเค้กฟูๆแบบนี้นะคะ หรือที่เขาเรียกว่าแพนเค้กญี่ปุ่นนั่นเอง สูตรนี้เราได้มาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ ไข่แดงหนึ่งฟองตามด้วยกลิ่นวานิลา ครึ่งช้อนชา น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ นมสด สิบกรัม ลองทำกันดูนะคะว่าจะออกมาเป็นรูปร่างอย่างสูตรที่เขาให้มาไหม อันนี้กระเด็นไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยแป้งสาลี สิบห้ากรัม อันที่จริงเขาให้ใช้ตะกร้อมือนะคะ แต่แอนไม่มี เอาเป็นตะกร้อไฟฟ้าแล้วกัน พักส่วนผสมของไข่แดงไว้นะคะ แล้วเราจะมาทำส่วนผสมของไข่ขาวต่อค่ะ แยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวใช้สองฟอง บีบมะนาวลงไป มะนาวประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วเติมน้ำตาลลงไป ยี่สิบ กรัมนะคะ ตีจนไข่ขาวตั้งยอด ไข่ขาวเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราจะนำมาผสมกันนะคะ ผสมครึ่งหนึ่งก่อน เราต้องเบาๆมือค่ะ เพื่อให้ไข่ขาวมันไม่ยุบก่อน ช้อนขึ้นเบาๆ ตะล่อมตะล่อมขึ้นเล็กน้อยเบาๆค่ะ แล้วก็ผสมอันสุดท้ายนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เบาๆมือ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ นำมาตั้งไฟ เราใส่เป็นถุงพลาสติก แล้วก็ตัดตูดนะคะ เราอยากจะบอกทุกคนว่าชิ้นแรกคือไม่ผ่านค่ะ อันนี้ทำชิ้นที่สองแล้วนะ คือมันติดกระทะค่ะ อันนี้เรา เราทาเนยลงไปแล้วค่ะ กระทะที่สองเนี้ย มาดูกระทะที่สองกันนะคะ ว่าจะรอดไหม แป๊ว อะไรกันเนี่ย แพนเค้กชาโค เราทำตามสูตรทุกอย่างนะทุกคน คือมันทั้งไม่ฟู อันนี้เราทำใหม่เลย มันทั้งไม่ฟู คือไฟอ่อนสุดแล้วอะ เราใช้ไฟแปดสิบค่ะ มันอ่อนสุดแล้วนะ มันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะกระทะเรา เราหรือเปล่า กระทะไม่ดีเหรอ อาจจะใช่แหละ อันนี้จนแบบว่า แป้งมันยุบไปแล้วอะค่ะ มันไม่ฟูแล้ว มันไม่เป็นแพนเค้กแบบฟูๆนุ่มๆแล้วอะ เสียใจ มาดูผลงานกระทะที่สามกันนะคะทุกคน ตึ๊ดตึ๊ดเต้า ชาโคอีกแล้วจ้ะท่าน อะไรกันเนี่ย เราทำตามสูตรทุกอย่างเลยนะคะทุกคน คือมันแบบ มันเป็นเพราะกระทะเรา หรือมันเป็นเพราะตัวเราเอง เนี่ยดูผลงานสิ ไม่ฟูไม่อะไร ไม่อะไรเลย แต่อยากจะบอกว่า อยากจะบอกนะว่า รสชาติคือดีมาก ดีจริงๆ อันนี้เราทำแบบส่วนผสมใหม่แล้วนะ เราจะทำเป็นแพนเค้กแบนขนมโดเรมอนแล้ว เราไม่เอาแล้วแพนเค้กฟู มาดูสูตรใหม่กันค่ะทุกคน เขาบอกว่าให้ดูฟอง ว่าหากมีฟองขึ้นก็คือมันสุก มันอาจจะสุกแล้วแหละ รีบดีกว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน เฮ้ย มันไม่ติดกระทะแล้ว ได้แหละ มันต้องได้สิ อันนี้คือแผ่นแรกของสูตรแพนเค้กธรรมดาแพนเค้กแบนของเรานะ สวยงามมาก ขอบคุณความดื้อด้านของตัวเองที่ทำจนสำเร็จ สวยมากค่ะ เป็นแพนเค้กแล้ว ดูดี อันนี้แผ่นที่สองเลยจ้า อันนี้ก็สวยจริง แต่แลบลิ้นออกมาทำไมเนี่ยลูก สวยไหมอ่ะ สวยมาก เราจะมาโชว์ความแป้งนะคะทุกคน เห็นไหม น่ากินไหม น่ากินมาก อร่อยด้วย อร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้นะ อร่อยมากค่ะ เสร็จเรียบร้อย และเราก็จะมาทำไส้เป็นไส้ถั่วแดงกวนนะคะ ไส้นี้เราทำนานมากๆเลย เรากวนไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ กว่าๆเลยล่ะ กว่าจะเสร็จ แต่ก็อร่อย ไส้นี้เราใส่มีน้ำตาล กะทิ เกลือเล็กน้อย แค่นั้นค่ะ นำถั่วแดงไปแช่หนึ่งคืนก่อน นำมาต้ม แล้วก็นำมาปั่น แล้วก็มากวน ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะนำไปสอดไส้แพนเค้กกัน นี่ไงแพนเค้กของเรา สวยงามมาก วิภูมิใจ ภูมิใจจริงๆ เพราะเราไม่ค่อยทำเบเกอรี่ได้สำเร็จสักที อร่อยมากค่ะ โอ้ยยังไม่กินอร่อยเฉยเลย <laughs> ราดน้ำผึ้งนิดหน่อย ฉ่ำๆไปเลยจ้า เราลงคลิปไปก็ไม่ค่อยมีคนดู แต่เราก็อยากลงนะคะทุกคน เราลงทุกอาทิตย์เลย ขอบคุณคนที่ดูนะคะ ไม่มีคนดูจริงๆคลิปเราอะ แต่ละอาทิตย์ไม่มีเลยอะ น้อยมาก คือ คือมากสุดก็ยี่สิบคนไหมอะ น้อยใจ